ภารกิจรัดตัว สมยศไฟเขียวมาดามแป้ง นั่งผู้จัดการทัพช้างศึกชุดใหญ่ชุดเดียว นายกสมาคมเห็นชอบหลังมาดามแป้ง เตรียมทำหน้าที่ผู้จัดการทัพช้างศึกชุดใหญ่เพียงชุดเดียวหลังจากนี้ เพราะมีภารกิจรัดตัว และมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ เปิดเผยว่าแป้งขอขอบคุณพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ได้ให้ความไว้วางใจ และแต่งตั้งให้ตนทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทย ชุดใหญ่ โดยจะปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ มาดามแป้งได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า ได้หารือกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแล้ว เห็นชอบให้แป้งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่เพียงชุดเดียว เนื่องด้วยภารกิจที่เพิ่มขึ้น ทั้งงานด้านธุรกิจ และงานเพื่อสาธารณประโยชน์หลายๆด้าน รวมถึงปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งหลังจากตนติดโควิดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีปัญหาแทรกซ้อน สุขภาพร่างกายยังไม่กลับมาดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม จึงกังวลว่าอาจจะทำหน้าที่ดูแลทั้งสองทีม ทั้งทีมชาติชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้อย่างไม่ทั่วถึงเหมือนเดิม ทั้งนี้ผลงานของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ระหว่างที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมนั้น คือการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบอุซเบกิสถาน และรองแชมป์ซีเกม ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้น กำลังจะมีโปรแกรมลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมี สี่ ทีมเข้าร่วม ประกอบด้วยไทย เจ้าภาพ มาเลเซีย ทาจิกิสถาน และตรินิแดดแอนโตเบโก โดยในช่วงปลายปียังมีศึกมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจับฉลากแบ่งกลุ่มกันในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ รวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายในปีหน้าอีกด้วย ทั้งนี้ตนยังให้ความเชื่อถือ และสนับสนุนให้มาโน่โพลกิ้ง เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ชุดเดียวต่อไป